รายการค้าวันที่ 21 มกราคมนะคะ จัดทำใบวางบิลเพื่อไปวางบิลบริษัทคาริฟกรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดค่ะสำหรับเอกสารมีดังนี้ค่ะ มีใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้เลขที่อ้างอิง SI 0001/0003 และใบลดหนี้ใบกำกับภาษีเลขที่อ้างอิง SM 0001/0001 ค่ะ เราจัดทำใบวางบิลนะคะ เราจะมาที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ คลิก Workflow นะคะ เลือกใบวางบิลค่ะ เล่มเอกสาร 001 ใบวางบิลกดโอเคค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ กด F3 เพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิง เราจะให้โปรแกรมรันอัตโนมัตินะคะ เราจะมาใส่วันที่คือวันที่ 21 มกราคม 58 ค่ะ รหัสลูกค้าเราใส่จุดและ Enter ค่ะ เราจะทำใบวางบิลให้กับบริษัท Cardiff Group นะคะ รหัส C03 กดเลือกค่ะ เสร็จแล้วเราจะลงมาที่รายการ Invoice เลยนะคะ เลขที่อ้างอิง เราใส่จุดและ Enter ค่ะ โปรแกรมจะขึ้นรายการ Invoice ที่จะนำมาวางบิลให้เรามี 2 รายการนะคะ ในที่นี้เราจะได้ทั้ง 2 รายการเลยค่ะ ก็คือรายการแรกจะเป็นใบส่งของนะคะ ที่เราทำการส่งของให้บริษัทคาริสในวันที่ 14 มกราคมและรายการที่ 2 คือ วันที่เราได้รับสินค้าคืนนะคะ ในวันที่ 20 เรากดเลือกค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นข้อมูลให้เรานะคะ รายการแรกก็จะเป็นวันที่เราส่งสินค้า ก็จะมีจำนวนเงินนะคะ ในวันที่ 14 คือ 40,232 ยอดชำระ 40,232 แล้วก็จะมีรายการที่ 2 คือ ใบลดหนี้นะคะ ที่ส่งคืนสินค้าในวันที่ 20 ยอดหนี้ก็จะลดลง 26,750 ค่ะ รวมยอดที่บริษัทคาริสกรุ๊ปต้องชำระให้เรานะคะ ก็จะเหลือ 13,482 ค่ะ เราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ กด F10 บันทึกค่ะ ต้องการพิมพ์หรือไม่ เราลองพิมพ์ดูนะคะ กด print ค่ะก็จะขึ้นใบวางบิลมานะคะ ใบวางบิลก็จะมีชื่อลูกค้าที่อยู่วันที่เราจัดทำนะคะ วันที่ 21 มกราคม ตรงรายการก็จะมี 2 รายการ มีรายการวันที่เราส่งของวันที่ 14 มียอด 4232 แล้วก็มีวันที่เราได้รับคืนสินค้าวันที่ 20 นะคะ ยอดหนี้ที่ลดลงก็ 26,450 ตรงกับที่เราบันทึกนะคะ ยอดหนี้ที่เราได้รับชำระจากบริษัทนี้ก็เหลือ 13,782 ตรงกันนะคะ เสร็จแล้วเรากด Escape ออกค่ะ กลับมาที่รายการบันทึกนะคะ เราจะไม่บันทึกอะไรเรากด Escape ออกค่ะ กด Escape อีกครั้งค่ะ Cancel ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการบันทึกบัญชีวันที่ 21 มกรานะคะ